สวัสดีครับ Esan Sidecar กลับมาอีกแล้วครับผมมื้อนี้สิมารีวิวซาเล้งตัวใหม่ครับผม ซาเล้ง Esan Sidecar ตัวนี้รุ่นใหม่พิเศษเลยตัวนี้ รุ่นนี้ สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองครับผม สองพันแปดร้อย อันนี้มารับเองอยู่หน้าร้านเด้อครับอยู่จังหวัดสุรินทร์อำเภอสังขะครับผม สองพันแปดร้อย มารับเองเลย ตัวนี้ได้โช้คใหม่พร้อมครับ ได้โช้คใหม่หนึ่งคู่ได้ล้อซี่ลวดครับผม สวิงอาร์มจะเป็นเหล็กกล้องนะครับ ตัวนี้จะเป็นเหล็กกล้องผลิตใหม่เลยตัวนี้ แข็งแรงทนทานครับผม ตัวนี้มีบังโคลนแถมให้ทุกคันเลย ตัวนี้จะเป็นรุ่น หกสิบคูณหนึ่งร้อย ครับ ราคา สองพันแปดร้อย บาทครับ มารับเองครับอยู่หน้าร้าน ถ้าอยากให้จัดส่งให้ต่างจังหวัดกะคิดค่าจัดส่งตามระยะทางครับกะแล้วแต่ไกลๆครับ ก็มีตั้งแต่ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย ครับผม จัดส่งนี่เก็บเงินปลายทางอย่างเดียวครับบ่มีการโอนเงินก่อนเลยครับ อันนี้เก็บเงินปลายทางอย่างเดียว ได้รับสินค้าแล้วจังจ่ายเงินครับผมตัวนี้บ่บ่ต้องโอนเงินมาก่อนครับผมตัวนี้ สามารถติดตั้งได้กับมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยครับ เหล็กที่ใช้ผลิตก็จะเป็นเหล็กประปาปลายเรียบครับ เป็นเหล็กปลายเรียบ ตัวนี้ความหนาอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสอง กับ หนึ่งจุดห้า มิลครับ รับน้ำหนักได้ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย กิโลกรัมครับตัวนี้ครับผม ตัวนี้ เหมาะสำหรับบรรทุกเล็กๆน้อยๆครับผมตัวนี้ สำหรับขับเล่นในหมู่บ้านก็ได้บรรทุกของเล็กๆน้อยๆก็ได้ครับตัวนี้ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้ครับ ศูนย์ เก้า ห้า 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 หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หก ครับ รุ่น หกสิบคูณร้อยบอกเขาเจ้าไว้จังสี่ครับ ราคา สองพันแปดร้อย บาท มีหลากหลายสีครับ เป็นสีดำล้วนแบบนี้ก็มีครับ สีดำสมก็มีครับตัวนี้ สีขาวสม นี่สีชมพูก็มีครับ สีชมพูหวานแหววเลย สีฟ้าก็มีครับผม ได้ทุกสีเลย ลูกค้ามักสีใดก็สั่งเขามาโหลดครับว่าอยากได้สีนั่นอยากได้สีนี่ก็ราคา สองพันแปดร้อย ซ้ำเก้าครับบ่ได้บวกค่าสีเพิ่ม นี่ติดตั้งได้กับทุกรุ่นเลย วิธีติดตั้งกับมีในช่องเด้อครับค้นหาเบิ่งเลย วิธีติดตั้งซาเล้งพ่วงข้าง พิมพ์เข้าไปเลยครับ วิธีติดตั้งซาเล้งพ่วงข้างเข้ากับรถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อใดๆก็พิมพ์เข้าไปเลยครับผม ได้เฮ็ดคลิปไว้ให้เรียบร้อยแล้ว วิธีการติดตั้ง ตั้งจังใดให้มันขี่ดีตั้งจังใดให้ขี่ง่ายครับผมเข้าไปเบิ่งได้เลยครับผม ผู้ใดสนใจก็โทรมาเลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า ครับผม ห้า ห้า หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หก อันมื้อนี้ก็รีวิวซ้ำนี้ด้วยครับ สวัสดีครับ